วันนี้ตรงวันที่ เจ็ด สิงหา สองห้าหกสาม พุทธภาษิตอำเภอจุนจังหวัดพะเยา วันนี้เรามาเริ่ม <coughs> ทำความรู้จัก กับการ ออกจากทุกข์ ทั้งทางกายและก็ทางใจ ตามที่ พระพุทธองค์ทรงสอนไว้ ว่าให้เราพิจารณาเสียก่อน ก่อนที่จะกระทำอะไรลงไป ไม่ว่าจะเป็นทางกายแล้วก็ทางใจให้ระวัง และทุกอย่างก็มีอยู่สองอย่างเนี่ยกายกับใจเนี่ยแหละ ดังนั้นการมาปฏิบัติปฏิบัติ ก็เพื่อให้ เกิดความสุขทางกายแล้วก็ทางใจนี่เอง แต่ถ้าเราไม่มีหลัก ไม่มีให้ยึดเนี่ย มันก็ปฏิบัติเคว้งคว้างนะเคว้งคว้างไม่มีหลัก พุทธเจ้าให้มีหลักการของพุทธเจ้าก็คือ สัมมาทิฏฐิคือความเห็นถูกต้องเสียก่อน สัมมาทิฏฐิความเห็นที่ถูกต้อง เริ่มมรรคองค์แรกคือมรรคมีองค์แปดที่ว่านะสัมมาทิฏฐิ ถ้าเป็นมิจฉาทิฏฐิความเห็นผิดมันไปเรื่อยเหมือนเราใส่เสื้อนะ ถ้าจดกระดุมเม็ดแรกมันผิดแล้วมันผิดเรื่อยๆมันจะไปไกล แต่ถ้ามันตรงแล้วมันจะไปเรื่อยๆดังนั้นเราก็มาศึกษาก่อนสัมมาทิฏฐิคือเห็นทุกข์ เห็นเหตุของทุกข์เห็นวิธีดับทุกข์และทางไปถึงวิธีดับทุกข์ก็คือทุกข์ก็คือปัญหานั่นแหละ ให้เห็นปัญหามันก่อนแล้วเพราะอะไรเหตุก็คือตัวที่มาทำให้มีปัญหานั่นเอง เหมือนเราทางกายนี่แหละ ทุกข์ สมมุติว่าเราเดินไปเราเดิน เดินธรรมดาก็ไม่มีอะไร พอทุกข์ขึ้นมาปุ๊บเราไปสะดุดตอนี่จะทุกข์นะเจ็บนะความเจ็บความปวดหรือไปเหยียบดำอะไรเข้าเนี่ย เหยียบน้ำเหยียบของแหลม ทุกข์ จะ ทุกข์ให้รู้ทุกข์เอารู้แล้วเหตุเพราะอะไร เราก็มาตรวจสอบดูคือทุกข์สมุทัยนั่นเอง สมุทัยก็คือเหตุอ๋อมันสะดุดตอนี่ยังไงสมุทัยนะ ทุกอย่างเกิดในเหตุดับที่เหตุนะพอสะดุดตอไปแล้วถ้ามีบาดแผล ก็ต้องไปใส่ยาอืมอย่างนี้เป็นต้นนะ ต้องใส่ยาแล้วเกิดจากการสะดุดตอไงทุกข์ให้รู้สมุทัย ให้ละหรือว่าถ้าเป็นทางกายให้แก้ไข บำบัด ก็ไปหายามาใส่ ทุกข์ให้รู้สมุทัยให้ แก้ไขหรือเลิกละหรือ <coughs> หาวิธีการแก้สมุทัย วิธีดับทุกข์ก็คือ อ๋อต้องไปใส่ยาเนี่ยเรียกว่านิโรธทำให้แจ้ง นิโรธอ๋อต้องไปใส่ยาต้องไปหาหมอนิโรธ แต่นิโรธมันยังดับไม่ได้นะมันยังรู้แค่รู้เท่านั้นเองรู้ว่าต้องไปหาหมอ ส่วนทางไปถึงวิธีดับไม่เหลือของทุกข์ก็ต้องไปหาหมอให้เจอ ไปจนถึงตัวหมอแหละ ดำเนินไปทางดำเนินให้ถึงความดับก็คือไปถึงไปหาหมอไปถึงหมอก็ ทำแผลทำบาดแผลเนี่ยเจ้าเนาะ มรรคทางไปถึงความดีดับไม่เหลือของความทุกข์ นี่ทางกายนะ แล้วก็ทางใจอีกอะ ทางใจเวลาเราทุกข์อะ ทุกข์ให้รู้ สมุทัยให้ละนะ นิโรธทำให้แจ้งแล้วก็มรรคไปให้ถึง ส่วนทางใจถ้าเราทุกข์ใจเนี่ยละได้เลยเพราะว่ามันยังไม่มีไม่เป็นเพียงเราคิดขึ้นมาเนี่ย พอเราคิดขึ้นมามันทุกข์เนี่ย คิดอยากได้อะไรก็ตามทำให้เราทุกข์นะหรืออยากมีอยากเป็นคิดหวาดกลัว หรือไม่ชอบใครก็ตามเนี่ยทุกข์คิดอย่างเนี้ย ทุกข์ สมุทัยให้ละคือละเรื่องที่เราคิดแล้วทำให้เราทุกข์ ถ้าทางใจนะ พอคิดว่ามันทุกข์โอ้ยละเลยปล่อยวางเนี่ย ทุกข์สมุทัยให้ละ <laughs> นิโรธควรทำให้แจ้งกันที่นะโอ้ถ้าเราละได้ก็แจ้ง ได้อะนะนิโรธคือทำให้แจ้งอ๋อเราต้องละความที่เราคิดกันนี่ เหมือนกับดูดูอะไรการเมืองก็เหมือนกันแล้วนะ ถ้าเราดูอะไรอะ ดูการเมืองเนี่ยดูการเมืองดูข่าวข่าวนะทำให้เราทุกข์ขึ้นมาไม่ชอบมาโกรธขึ้นมานะ เราก็ไม่ต้องไปดูมันนั่นนะเหตุ ละเลยเราก็ไปดูอย่างอื่นไง ดูสิ่งอื่นเดี๋ยวดูหนังฟังเพลงดูอะไรก็ได้ จะได้ไม่ทุกข์ ถ้าเรามัวแต่ไปดูมันก็ต้องทุกข์เอามันมาคิดมันก็ทุกข์ ทุกข์แล้วเราก็ทำไม่ได้ เพราะเราไม่รู้จักทุกเหตุมันวิธีดับ วิธีดับก็คือประหารเสียละเสียประหารก็คือ เรื่องนั้นไม่สนใจละเราอย่างอื่นประหารทิ้งตัดทิ้งปล่อยวางสละ ความไม่อะไร ไม่อะไรถึงเรื่องที่ทำให้เราคิดแล้วมันปวดหัว คิดไปทำไม ถ้าเป็นทางจิตเนี่ยมันก็ง่ายอะนะ แต่ถ้าเป็นทางกายไม่ได้ถ้าเกิดแล้วมีแล้วเป็นแล้วนะถ้าทางกายเนี่ย ถ้าทุกข์พอทางกายเนี่ยเราไปสร้างปัญหาอะไรไว้มันต้องได้แก้ เราอยากจะปล่อยวางไม่ได้ปล่อยวางไม่ได้ มันต้องแก้ ก็มันเกิดแล้วมีแล้วเป็นแล้วพระเจ้ามันมีสองอย่างไงกายกับใจ ให้เราเป็นโรคภัยไข้เจ็บเนี่ย ถ้าทางกายเป็นโรคมะเร็งโรค ปอดโรคตับโรคเบาหวานโรคอะไรก็แล้วแต่ ถ้าเป็นมันต้องไปหาหมอต้องแก้ไขเรื่องนั้นน่ะไม่งั้นไม่หายอ่ะ ไม่ใช่ปล่อยวางเฉยๆไม่ได้ มันคนละเรื่องแต่ถ้าเราคิดเกิดการวิตกกังวลขึ้นมาอันนี้ปล่อยได้เลยนะ ปล่อยได้เนี่ยเราต้องแยกให้ชัดเนี่ยเห็นไหม เวลาเราทุกข์อ่ะมันทุกข์กายหรือว่าทุกข์ใจเนี่ยพระเจ้าถึงให้ดู ถ้าทุกข์ทางกายไม่ได้มันต้องบำบัดมันต้องแก้ไขต้องหาวิธีการต้องรับผิดชอบ ส่วนทุกข์ทางใจไม่ต้องอ่ะปล่อยเลยวางเลยอ่ะ คิดอยากได้อะไรแต่มันทุกข์ทิ้งเลยปล่อยเลยอยากมีก็เหมือนกันอยากเป็นก็เหมือนกันอยากเอาก็เหมือนไม่ได้อยากกินเนี่ยอยากจะไปเที่ยวสนุกสนานเนี่ยคิดว่ามันทุกข์โอ้ยไม่คิดดีกว่าหยุด แค่จบ สั้นๆ แต่คำว่าไม่ไม่คิดเนี่ยมันไม่ง่ายเนาะ อืม เวลาเราคิดอะไรขึ้นมาเนี่ยเราว่าไม่คิดเนี่ย เพราะว่าจิตของเราในใจของเราเนี่ยมันรับรู้ขณะหนึ่งได้อย่างเดียว ถ้าเรารู้เรื่องที่เราคิดเราก็อย่าลืมเนื้อลืมตัวไปรู้แต่เรื่องที่คิดนั่นแหละ วิธีออกทำไมก็ให้จิตเราเนี่ยมารู้อย่างอื่นไงถึงว่าเหมือนกับเราดูหนังเนี่ยดูหนังฟังเพลงเนี่ยนะ หรือเราดูข่าวที่ว่าดูข่าวแล้วมันไม่ทำให้เรามันไม่สนุกเลยเราก็เปลี่ยนช่องแค่นั้นอ่ะ พลิกไปพออย่างดูอย่างอื่นเสียเนี่ยจบแล้วล่ะ เปลี่ยนได้ไง หรืออ่านหนังสือเนี่ยนะ อ่านเรื่องนี้มันทำให้เราเครียดเราก็พลิกไปอ่านเรื่องใหม่ หรือปิดไม่ต้องอ่านเลยก็ได้ ดูข่าวเหมือนกันไม่ต้องไปดูมันก็ได้หรือไปดูข่าวอื่นเสียก็ได้ จิตเราอะเห็นไหมย่อจิตมันเป็นธรรมชาติที่อาศัยเกิดอาการเกิดขึ้น เพราะอะไรมีอะไรจึงมีเพราะอะไรไม่มีอะไรจึงไม่มีมันท่วงมันหมดใช่ไหมปฏิจจสมุปบาทอะ อ๋อเพราะเราไปคิดเรื่องนี้ทำให้เราทุกข์เราก็ลองปล่อยวางเรื่องที่คิดนึกเนี่ยเนี่ยเพราะอะไรมีเนี่ย เพราะอะไรไม่มีอะไรจึงไม่มีพอเราไม่คิด มันก็ไม่ทุกข์อ่ะเพราะมันไม่มีแล้วเนี่ย มันไม่มีข้อมูลในหัวแล้วอ่ะ เนาะ เนี่ยถ้าเราไปเชื่ออะไรอะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ดลบันดาลให้คำว่าศักดิ์สิทธิ์ ก่อนอาตมาก็หลงเหมือนกันนะคำว่าศักดิ์สิทธิ์ เราก็เรียกว่าสิ่งวิเศษที่มาช่วยเราอะนะที่เราทุกวันในศักดิ์สิทธิ์ มันไม่ใช่ศักดิ์สิทธิ์อย่างนั้นนะสิ ศักดิ์สิทธิ์หมายมันถึงว่ามันเกิดปัญญามันรู้ว่าอะไรเป็นอะไร มันถึงจะศักดิ์สิทธิ์เนาะ มันไม่ใช่อยู่ๆมันศักดิ์สิทธิ์ไม่ไม่ได้หรอกมันไม่ศักดิ์สิทธิ์อะ พุทธเจ้าถึงว่าสมมุติเราอยากจะข้ามน้ำนะ เราอยู่ฝั่งนี้เราอยากข้ามไปฝั่งโน้นทำไงพระเจ้าอะ เรามัวแต่นั่งเนี่ยอ้อนวอนเห็นไหม ทุกวันเนี่ยพุทธศาสนาที่เราสอนกันอ้อนวอน ไปอ้อนวอนขอเจ้าพ่อเจ้าแม่หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ อ้อนวอนให้ฝั่งนั้นมันโน้มมาหาเราแต่เราจะไม่ข้ามไม่ได้ให้มันจะได้ไหมเนี่ย เพราะมันเป็นไปไม่ได้ เราถ้าถ้ามันน้ำไม่ลึกเราก็เดิน ไปเลยถ้าน้ำลึกก็ต้องไปหา เครื่องไม้เครื่องมือหรือว่ามีแพมืออะไรทำไปไงทำเป็นสะพานหรือมีเชือกสาวไปได้ มันตรงนี้ก็หากจะให้นั้นมันน้อมมาเองไม่มา เนี่ยศักดิ์สิทธิ์อย่างเนี้ย ถ้าอย่างนี้ศักดิ์สิทธิ์ข้ามได้ หรือเราจะอยู่ฝั่งนู้นเนี่ยให้จะมาฝั่งนี้ให้ฝั่งนี้มัน โน้มหาเราไม่ไปอะ จะศักดิ์สิทธิ์อะไรก็ตามพระพุทธเจ้าก็ไม่มี พระเจ้าก็บอก ไปหาสะพานหรือหาทางหาเรือหาอะไรหาแพมาข้าม ส่วนมากก็เขาเข้าใจว่าคำว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ผู้ที่จะศักดิ์สิทธิ์ได้ก็ต้องเป็นผู้ที่รู้ตามความเป็นจริงเป็นผู้บอกผู้สอนผู้แนะนำเรา ที่ความเชื่อของเราเห็นไหมจะไม่งมงายไง ไม่เป็นงมงายไม่ไร้สาระ ถ้าเราไม่เข้าใจมันงมงายไร้สาระนะ คิดว่าโอ้ยอ้อนวอนนั้นอย่างนี้ทุกวันเห็นไหมที่เราหวังพึ่งอะไรอ่ะ มันพึ่งไม่ได้อ่ะ มันไม่ใช่คำสอนของพระพุทธเจ้า พระเจ้าสอนอีกอย่างหนึ่งเราไปเชื่ออีกอย่างหนึ่ง คำว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เราก็นึกว่าโอ้มันจะช่วยเราได้ ทำให้เราเหาะเหินเดินอากาศได้ก็เราเจ็บป่วยจะให้เราหายเจ็บป่วยมันไม่ได้หรอก มันไม่ใช่ทาง มันไม่ใช่ฐานะของเจ้ามันเป็นอฐานะ เนี่ยเราต้องมีความเห็นเปลี่ยนเลยเนี่ยเห็นไหมสัมมาทิฏฐิกับมิจฉาทิฏฐิ มิจฉาทิฏฐิความเห็นเราจะผิดมันตลอดไง เราคิดว่าถ้าไปไหว้นั้นอันนี้เราจะได้ทุกวันเนี่ยจตุคามรามเทพ จตุหนมงคลตื่นข่าวที่ว่าเวลามีงานมีการก็ขายสิ่งศักดิ์สิทธิ์ผ้ายันบ้าง พระรุ่นนั้นรุ่นนี้ถ้าเราไปกราบไหว้บูชาเราจะได้มีความสุข แม้แต่โยมมาทำบุญที่วัดล่ะ ก็ต้องมาขอพรเห็นไหมขอพร พระอวยพรให้นึกว่าเรามีความสุข พรมันต้องเป็นไม่ใช่อย่างนั้นไงพรที่กำลังพูดอยู่เนี่ยคำว่าพร ให้รู้ว่าอะไรอะไรนี่แหละเรียกว่าพร มันแค่โอ้ยอยู่ดีมีสุขนะ มันเหมือนเด็กอะ เด็กร้องไห้อยากกินขนมนี่นะ เราก็โอ้ยเดี๋ยวจะซื้อให้ เด็กงอเงียบไปนะเดี๋ยวจะซื้อให้เราจะพูดเพราะยังไงก็ช่างอะ เด็กมันก็ยังไม่ได้กินขนมอยู่ดีอะ เราไม่ต้องพูดเลยมันอยากกินขนมเอาเอาตังค์ให้มันก็ไปซื้อมาเอาไปซื้อ มันก็ไปซื้อมาได้เลยเห็นไหม ทำอยากกิน เราไม่ให้มันไปซื้อมันจะไปเอาที่ไหนเราอยู่เอาอวยพรยังไงอะให้มันอิ่มมันไม่อิ่มนะเด็กอะ มันยังไม่ได้กินไงเนี่ยพร มันศักดิ์สิทธิ์อย่างเนี้ยนะศักดิ์สิทธิ์ก็คือเอาขนมไปซื้อมาให้มันกินแค่นั้นนะ ถ้ามีก็หยิบให้มันเสีย มันไม่ใช่เอามารับพรแล้วก็จะมีความสุขทุกคนทุกวันนี้ยังเข้าใจอย่างนี้อยู่อะรับพรพระ พระก็ยังไม่รู้เลยว่าศักดิ์สิทธิ์คืออะไร <laughs> มันไม่ได้ ถ้ามาที่อาตมานี่พรนี่ไม่ค่อยจะให้อะอย่าแนะนำเอาอะเวลาทุกข์เพราะอะไร อืม เพราะอะไร พระเจ้าสอนหมดอะ คนอยากรวยเพราะอะไรพระเจ้าถ้าอยากรวยนะ เหมือนเรามีโอ่งอยู่ใบเนี่ย จะให้น้ำเต็มโอ่งทำไงพระเจ้า เราไปอ้อนวอนให้น้ำมันเต็มโอ่งได้ไหมอะไปไหว้เจ้าพ่อเจ้าแม่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ อาจารย์ชื่อดังอะไรก็ช่วยไม่ได้จะขอพรยังไงให้น้ำเต็มโอ่งก็ไม่ได้ เจ้าแนะนำให้ตักน้ำใส่ ตักน้ำใส่ทุกวันทุกวันละ เดี๋ยวมันเต็ม ถ้าเราไม่หยุดนะ ปฏิบัติได้ให้ผลได้นะคำสอนพระเจ้า <laughs> ถ้าเราไม่ตักมันจะไปเต็มเหรอหรือให้คนอื่นตักก็ได้ ให้มันตักใส่นั่นแหละ ถ้ามีพี่มีน้องมีญาติมีเพื่อนมีฝูงก็บอกให้เขาตักใส่ก็ได้ อ้อนวอนให้เขาตักนี่ได้ให้เขาตักใส่นะอ้อนวอนงั้นได้ ถ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะไปตักให้เราเลยเนาะถ้าเราจะอ้อนวอนให้น้ำเต็มเนี่ยสิ่งศักดิ์สิทธิ์มันไม่มีตัวตน <laughs> มันจะไปเอาอะไรมาตัก <laughs> เนี่ยมันคำว่าศักดิ์สิทธิ์นี่มันก็ไม่ได้ธรรมดาเนาะ เขาเรียกว่ามันเส้นผมบังภูเขานะมันบังตาบังภูเขา <laughs> อันนี้มันบังไปหมดนะคำว่าศักดิ์สิทธิ์ถ้าความเชื่อเนี่ยเรียบร้อย ไม่เจริญหรอกคนถ้าเชื่อนี่นะ ทำอะไรค้าขายทำมาค้าขายทำมาหากินไม่มีทางเจริญนะ แต่อ้อนวอนนะไม่ทำสักทีไง อยากให้น้ำเต็มโอ่งอ้อนวอนนะนะไม่ต้องอ้อนวอนนะตักใส่ตักใส่เดี๋ยวก็เต็ม อ้อนวอนทำไม ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน พระพุทธเจ้าก็ ไม่มีทางเจ้าก็ต้องตักใส่เองนะไม่มีใครตักให้นะ มันก็ไม่เต็มอ่ะเจ้านั่งอยู่ให้น้ำเต็มโอ่งเจ้าก็ยังทำไม่ได้เลยอย่าว่าแต่เราเลย อาตมาก็เหมือนกันเนี่ย น้ำในโอ่งไม่มีนะอาตมาไม่ตักใส่ก็ไม่เต็มอ่ะ ใครมาขอพรเนี่ยอาตมาก็บอกว่ามันเต็มมันไม่ได้อาตมาก็เอาไปตักน้ำไม่เต็มก็ตักใส่เอา บอกแค่นี้เนี่ยพร สุดยอดแล้วเนี่ย มันเกิดปัญญา มันรู้อะไรเป็นอะไร ถ้าเราเป็นโรคภัยไข้เจ็บเหมือนกันนะหมอบอกว่าไอ้เนี่ยถ้าเราเป็นหวานมากหมอหยุดหวานลงมาเราไปกินหวานเราก็หยุดสิ แต่เรายังกินไม่หยุดอ่ะ มันจะไปหายได้ไงเหมือนน้ำไง เราไม่อยากให้น้ำเต็มโอ่งทำไงก็มันต้องตักใส่อ่ะ ออกมาใช้ตักออก ตักใช้ตักใช้ไม่ต้องเอาใส่อีกเดี๋ยวมันก็หมด คนเป็นโรคเหมือนกันแหละเราไม่เอาเข้าใส่แล้วเอาออกเอาออกไง เดี๋ยวมันก็หมด ถ้าอยากให้มีก็เอาใส่ไม่อยากให้มีก็เอาออกแค่นั้นแหละ ทุกเรื่องแหละโรคภัยไข้เจ็บอะไรก็ตาม ไม่เห็นจะยากเลยเนี่ยเข้าถึงพุทธศาสตร์ <laughs> มันรู้ว่าอะไรเป็นอะไรนี่แหละเนี่ยธรรมะ ธรรมะมันเป็นของมันอย่างนั้นนะทั้งที่เป็นอดีตก็เป็นอย่างนี้นะ อนาคตก็เป็นอย่างนี้นะ ไกลก็ตามใกล้ก็ตามหยาบก็ตามละเอียดก็ตามเห็นไหมเหมือนกันหมดเลย จะนับถือศาสนาอะไรก็ตาม จะให้น้ำเต็มโอ่งก็ต้องตักใส่ทุกคนละ ไม่ตักใส่มันก็ไม่เต็ม เชื้อชาติอะไรก็ตามจะเป็นเด็กก็ตามผู้ใหญ่ก็ตามเห็นไหม อืมเป็นหญิงเป็นชายไม่เกี่ยวเลย ขอให้รู้ว่าอะไรเป็นอะไรเนี่ยสัมมาทิฏฐินี่แหละความเห็นถูกต้องเนี่ย ถ้าเป็นพวกมิจฉาทิฏฐิอ่ะคิดดู มีอะไรไปอ้อนวอน สวดมนต์อ้อนวอนออกเห็นแล้วมันไร้สาระมันไม่ใช่พุทธศาสตร์ พุทธศาสตร์เขาไม่ได้ทำกันอย่างนั้น ไม่มีอ่ะสิ่งที่มาอ้อนวอนมาขอนั่นขอนี่ไม่มี พุทธศาสตร์ไม่ใช่ศาสตร์ของขี้คนขี้ขอไม่ใช่อย่างนั้น <laughs> ขอให้รู้ว่าอะไรเป็นอะไรสอนให้รู้จักธรรมะคือความจริงมันเป็นอะไรนี่แหละ สอนจนเกิดสติปัญญาเนี่ย พอมีปัญญาก็เรียกคนมีบุญเนี่ย บุญก็คือรู้อะไรเป็นอะไรเนี่ยคนมีบุญใช่ไหม คนมีบุญก็ไม่ทำอะไรที่ไร้สาระ ถ้าคนบาปคนพาลมันไม่รู้มันก็ทำไปเรื่อยเรื่อยเปื่อยไม่ได้ไม่ประสบผลสำเร็จอะ อยากรวยแต่ไม่เคยหาเงินเลยไม่เคยทำงานเลยไม่เคยประหยัดเลย ได้แต่กินกินเที่ยวเที่ยว ไม่เอาไหนมารวยอ่ะไม่เข้าเลย เหมือนน้ำในโอ่งไม่เคยตักใส่เลยให้มันเต็มมันไม่มีทางอ่ะ ร้อยปีก็ไม่เต็ม อ้อนวอนทุกวันทุกวันก็ไม่เต็มอ่ะ ไม่ต้องอ้อนวอนตักใส่ตักใส่เดี๋ยวก็เต็ม ไม่ต้องถึงวันก็ได้ เนี่ยสัมมาทิฏฐิกับมิจฉาทิฏฐิเนี่ยมันต่างกันคนละเรื่องเลยนะ คนละเรื่องเลยเนี่ย พระเจ้าถึงว่ามันทุกวันนี้เรามันมืดอยู่มันบอดอยู่มันยังไม่รู้อ่ะ มันมืดบอด มันงมงายมันไร้สาระ ถ้ามันเข้าใจพุทธศาสนาแล้วมันสว่างไสวมันเกิดดวงตาเห็นธรรม <laughs> มันเห็นความจริงมันเกิดดวงตาขึ้นอีกดวงหนึ่งรู้อ๋อถ้าจะตักให้น้ำเต็มต้องตักใส่นี่มันเกิดดวงตามันเห็นธรรมเห็นความจริงนะ อ๋อเราตักใส่มันก็เต็มนี่ไม่ตักไม่เต็ม <laughs> ความจริงมันเป็นของมันอยู่งั้นแหละทั้งที่เป็นอดีตก็อย่างนี้อนาคตก็จะเป็นอย่างนี้ปัจจุบันก็เป็นอย่างนี้แหละ แต่เดินหน้ากี่ร้อยปีแสนปี ล้านล้านปีก็เหมือนเดิม ไม่มีการเปลี่ยนนะธรรมะ ความจริงมันเป็นอย่างไรก็เป็นอย่างนั้นแหละ พระพุทธเจ้าเดี๋ยวเคารพพระธรรมนะ อย่างนั้นเต็มโอ่งตักใส่ไม่อยากให้เต็มก็ไม่ต้องตัก เพราะอะไรมีเนี่ยแหละอะไรจึงมีเนี่ยเพราะอะไรไม่มีเนี่ยอะไรจึงไม่คำว่าอะไรนี่มันทุกอย่างเนี่ย เราอยากมีอะไรอ่ะอยากมีบ้านเหรอ อยากมีบ้านก็ต้องเก็บเงินเก็บทองสร้างบ้านนะกว่าจะสร้างได้อะ ถ้าเป็นชาวบ้านธรรมดาถ้ามันอยู่ในป่ามันก็ไม่ยากอะ ไปตัดหาไม้ตัดเสา คือแปร ตัดขยันขันแข็งไปตัดมาก็มา ปลูกได้เลยเนี่ยแต่ถ้าเป็นสมัยนี้คนสมัยนี้มันสร้างตึกสร้างเหล็กสร้างปูนมันก็ต้องหาเงินไปซื้อนะ ไม่งั้นมันสร้างไม่ได้บ้าน อยู่ๆไปขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้บ้านโผล่ขึ้นมาไม่มี <laughs> มันไม่ได้ศักดิ์สิทธิ์อย่างนั้น <laughs> มันศักดิ์สิทธิ์มันต้องไปหาเงินเงิน ถึงจะได้บ้านอยากมีรถก็ต้องไปหาเงินไปซื้อรถ มันไม่ต้องไปอ้อนวอนใครเลยแหละตนนี่แหละเป็นที่พึ่งแห่งตนนี่แหละนี่แหละ ใครไปพูดอย่างอื่นอย่าไปเชื่อไอ้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะ มันศักดิ์สิทธิ์เพราะรู้นี่ไหม พอคนมีบุญคนมารู้มันก็ไม่ทำผิดนั่นแหละ เช่นสูบบุหรี่แล้วมันทำให้เป็นโรคปอดเนี่ย พอคนมีบุญเขาก็ไม่ต้องไปสูบบุหรี่ก็ไม่ต้องเป็นโรคปอด ก็คนมีบุญอ่ะ สบายไปแล้วไม่เป็นแล้วโรคปอด เพราะไม่ได้สูบบุหรี่ ถ้าคนบาปมันไม่รู้อ่ะคนบาปก็ไปสูบไปที่สุดก็เป็นปอดปอดพัง <laughs> เนี่ย คนบาปคนไม่รู้ไง อืม มันง่ายถึงขนาดนี้เนี่ยธรรมะธรรมะคือความจริงมันเป็นอย่างไรก็อย่างนั้นแหละ บุหรี่นี่มันทำลายปอดอย่างเดียวเลยให้เป็นอย่างอื่นเป็นไปไม่ได้ ถ้ากินเหล้ามันทำลายตับ มันก็เมา กินไม่หยุดที่สุดก็ตับแข็ง พัง เหมือนกันหมดแหละทุกอย่าง ไม่ว่าทางกายหรือทางใจมันก็ทำงานเหมือนทางใจเหมือนกันถ้าเราคิดอะไรขึ้นมาทำให้เราทุกข์เราก็หยุดถ้าคิดแล้วมีความสุขเราก็คิดก็ได้ไม่เห็นมีปัญหาอะไรเลย ไปสร้างสวรรค์วิมานในจิตในใจก็ยังได้เลยถ้ามันมีความสุขอ่ะนะ คิดแล้วโอ้มันสบายนี่คิดไปดิ พระเจ้าถึงให้สอนเราเนี่ยคิดดีเห็นไหมถ้าเราอยากสบายใจนะเป็นคนที่คิดดี ถ้าคิดไม่ดีมันจะสบายใจเป็นไปไม่ได้ ทางกายมันต้องกินของที่ดีมีประโยชน์ไงถ้ากินของไม่ดีมีไม่มีประโยชน์มันจะสบายเป็นไปไม่ได้เหมือนกันนะ ไม่ว่ากายวาจาเหมือนกันนะวาจาห้ามพูดเท็จพูดส่อเสียดพูดคำหยาบพูดเพ้อเจ้อไง มันไม่ดีไง เพราะปากกันแหละมันไม่ดีเพราะมันไปสร้างเวรเพราะเอาปากไปขวางหู <laughs> ไปพูดเท็จพูดส่อเสียดพูดคำหยาบพูดเพ้อเจ้อเดี๋ยวก็โดนจนได้ <laughs> นี่มันเวรมันมาอย่างเวรไปขวางหู <laughs> ถ้าเราไม่พูดอย่างนี้มันก็ไม่มีปัญหาอะไร เวร เวรกรรม <laughs> คำสอนเจ้าวกวนเนี่ยนะคำว่ากรรมก็คือการกระทำนี่แหละ เหมือนเราอยากรวยเราก็อยากให้น้ำเต็มองค์ก็ตักใส่นั่นคือกรรมการกระทำอย่างนั้นเรียกว่ากรรม กินอะไรไม่ดีก็หยุดไม่กินก็ไม่สร้างกรรมไม่กิน กรรม เวรก็ถ้ากิน มันก็ไปขวางเราไงกินเหล้าก็ไปขวางตับอะที่สุดตับพัง สูบบุหรี่ก็ไปขวางปอด ทำลายปอดนะ <laughs> มันเป็นเวรเวรกับปอด <laughs> เนี่ยถ้าศึกษาธรรมะแล้วมันได้ประโยชน์เนาะธรรมะ ไม่ไร้สาระ ธรรมะธรรมชาติมันเป็นของมันอยู่อย่างนั้นแหละเราจะรู้ก็ตามไม่รู้ก็ตามนะ จะไม่รู้ก็ตามแหละถ้าคนไหนตักน้ำใส่โอ่งก็ต้องเต็มหมดอะ ถ้ารู้ก็เต็มไม่รู้ก็เต็มถ้าตักใส่นะถ้าไม่ตักใส่รู้ยังไงก็ไม่เต็ม ถ้ารู้แล้วตักก็เต็มอยู่ ไม่เกี่ยวกับรู้ไม่รู้ถ้าตักใส่คือมันเหตุถูกสร้างถูก สร้างเหตุให้ถูก ทุกอย่างเกิดแต่เหตุ เวลาจะดับดับที่เหตุจะให้มีก็สร้างเหตุไม่ให้มีก็ละเหตุเสีย เนี่ยถ้าเราเข้าใจนะมันสบายนะ อืมสบาย พอรู้ว่าอะไรเป็นอะไรเราจะไม่งอนวอนไม่อะไรไงวันๆนึงไม่โทษใครเลยนะเวลาเราเป็นอะไรไม่โทษใครอะ ทางกายเราอะเพราะอะไร เวลามันทุกข์กายเพราะอะไร เวลามันทุกข์ใจเพราะอะไรอืม ถ้าเราไม่ให้ทุกข์เลยก็ไม่ต้องคิดเลยอะเฉยๆวันๆเนี่ยถ้าไม่คิดนะ ถ้าคิดอยากได้มันก็ทุกข์เพราะเราอยากได้ ถ้าเราไม่คิดไม่อยากได้ถ้าเราไม่ชอบมันก็ทุกข์เพราะเราไม่ชอบเนี่ย ถ้าเราไม่ชอบเราก็คิดนี่แหละตัวนี้แหละมันก็ทุกข์อะทุกข์เพราะไม่ชอบ ไม่พอใจโกรธแค้นเขาก็ยังคิดไม่หยุด แล้วใครจะช่วยได้อะตัวเองคิดไม่ยอมหยุด ไม่มีปัญญาไม่รู้เห็นตามความเป็นจริงไม่ได้ดวงตาเห็นธรรมนั่นแหละ คนได้ดวงตาเห็นธรรมอ๋อมันคิดอะมันทำให้เราทุกข์เนี่ยอ๋อไม่คิดดีกว่าวะสบาย <laughs> ง่ายถึงขนาดนี้ เนี่ยการปฏิบัติไม่ว่ายืนอยู่เดินอยู่นั่งอยู่นอนอยู่ก็เหมือนกันนี่แหละ นั่งอย่างนี้มันทุกข์เพราะอะไรถ้ามันทุกข์ เพราะอะไร พอเรารู้จักมันเพราะอะไรมันก็ง่ายแล้วล่ะ พอรู้จักทุกเหตุของมันวิธีดับนี่แหละทางไปถึงวิธีดับ เนี่ยมรรคมีองค์แปดทั้งหมดทั้งมวลก็เริ่มตั้งแต่สัมมาทิฏฐินี่แหละ พอมรรคองค์ที่สองแล้วสัมมาสังกัปปะก็ดำริถูกดำริคือการไปกระทำนั่นแหละเขามาดำริ ไปกระทำที่มันถูกต้องดำริ คิดขึ้นมาเรื่องนี้ไม่ดีเอาดำริออก จากเรื่องที่คิด ปล่อยเลยวางเลยนี่ดำริชอบ ถ้าดำริไม่ชอบก็คือยังคิดอยู่ตัวเองโกรธก็ยังคิดเรื่องที่ทำให้โกรธอยู่ กินของไม่ดีก็ยังกินอยู่เนี่ยมันไม่ดำริออกจากกามความอยากไง กามก็คือความอยากกินมันนั่นแหละ อยากกินอยากพูดอยากทำอยากทุกอย่างแหละอยากความอยากก็เรียกว่าตัณหาความอยาก ความทะยานอยากอะไรมีความเกิดใหม่เป็นปกติเกิดอะไรก็ถ้ามันเกิดไม่ชอบมันก็ทุกข์อ่ะ เกิดชอบก็ทุกข์เพราะชอบ ชอบพระเจ้าเรียกว่าราคะ <laughs> ไม่ชอบเรียกว่าโทสะ ถ้าเฉยๆมันชอบก็ไม่ใช่ไม่ชอบก็ไม่ใช่มันสบายแล้วเนี่ยอุเบกขาวางเฉยแต่ต้องเกิดปัญญาเนาะ รู้อะไรเป็นอะไร วันนี้ก็คงอย่าเอาสั้นๆนะนะแต่มันมันมีเนื้อหาสาระอยู่นะ แต่ไม่ต้องด่วนรับอย่าด่วนปฏิเสธเอาไปคิดพิจารณาก่อนอย่าด่วนรับอะไรง่ายๆว่ามันถูกหรือผิด ถ้าคำเป็นคำสอนพระพุทธเจ้าเนี่ยบอกว่าให้ผลได้ปฏิบัติได้ก็ให้ผลทันทีละไม่จำกัดกาลเวลา ไม่เกี่ยวกับเวลากลางวันกลางคืนเวลานั่งยืนเดินนั่งนอนไม่เกี่ยวถ้าเราปฏิบัติได้นะให้ผลทันที นี่คือคำสอนของพระพุทธเจ้า เรียกว่าเป็นสันทิฏฐิโกเห็นไหม เนี่ยผู้ที่ศึกษาแล้วแหละได้ยินได้ฟังเนี่ยได้ศึกษาเนี่ย นำไปปฏิบัติเห็นผลได้ด้วยตนเองเนี่ยเป็นว่าสันทิฏฐิโก เป็นอากาลิโกคือไม่จำกัดกาลเวลาเลยละไม่ว่าเวลาไหนก็ตาม คิดอยู่ขึ้นมาทุกข์ก็ละแล้วก็จบเลยแหละ เป็นอากาลิโก เป็นเอหิปัสสิโก ควรพากันมาฟังมาศึกษาแล้วมาฟัง มาดู ท่านทั้งหลายจงมาดูเถิด แล้วก็โอปนยิโกเวลาเราชอบเนี่ยมันเกิดที่ไหนน้อมมาดูจิตเราเนี่ย ชอบ มันชอบที่ไหน มันชอบที่ใจ ถ้าจะละก็ละที่ใจถ้าไม่ชอบที่ใจก็ละที่ใจ โอปนยิโกน้อมมา เป็นปัจจัตตังเราก็จะรู้ได้เฉพาะตน เวลาเราชอบอะไรนะ ตาเห็นเนี่ยมันชอบหรือมันไม่ชอบเนี่ยเรามันเป็นปัจจัตตังมันรู้ได้เฉพาะตัวเองนั่นแหละไม่มีใครรู้ด้วยหรอก ไม่มีใครรู้กับเราอะ ตาเห็นรูปมันชอบหรือไม่ชอบเราจะรู้ เพราะเราก็ต้องดับเองอะ รู้เองเห็นเองดับเองน่ะไม่มีใครไปทำให้เราได้ ถ้าเราไม่มีสติไม่มีสมาธิไม่มีปัญญาก็มันยังเป็นคนพาลคนหลงคนงมงาย ยังมืดบอดอยู่อะ มันยังไม่มีสติมันยังไม่มีที่สมาธิมันยังไม่มีปัญญา ถ้ามีสติแล้วมีสมาธิแล้วมีปัญญาแล้วเนี่ยมันรู้ว่าอะไรเป็นอะไรมันก็สบายไปแล้วล่ะไม่ต้องทุกข์เลยล่ะคนวันนึง ไม่ทุกข์ ความทุกข์มันจะมาจากไหนอ่ะ ก็มากายกับใจแค่นั้นเอง เอาวันนี้ก็คงสมควรแก่เวลา